Just to be with you.
ร้าน STARBUX Store มีจำหน่าย ID เทพ All Star ให้เลือกมากกว่า 100 ID แล้วยังมี ID เทพ ID ลุงอนิเมะ Last Stand มีบริการรับจ้างฟาร์มปลดด่าน EVO ตัวละคร มีบริการ Robux กลุ่ม เติมเข้า ID ทันที แต่ต้องเข้ากลุ่มก่อน 15 วันนะครับ บริการ gift เกมพาสราคาถูก และบริการอื่นๆ อีกมากมาย หาร้านปลอดภัยไว้ใจได้ แนะนำร้าน STARBUX Store จัดไปลิงก์อยู่ใต้ description สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ThoMOneNight นะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาเผาแคปซูลนะครับ ที่สะสมมาไว้ทั้ง 1 สัปดาห์นะครับ ก็มี 250 นะครับ 250 แล้วก็มี ของเก่านะครับ ด่านซาด่านไอ World 3ด่านแรกนะครับ 72 นะ แล้วก็อันนี้อีก 49 นะครับของ ลูฟี่นะครับ ไม่รู้ลูฟี่จะโผล่ไหม ดูว่าคลิปนี้จะได้เห็นแอสตรอยสักตัวไหมนะครับ ก็ถ้าตอนนี้ ผมคิดว่ามันอยู่ที่ 500 โอกาสออก 1.82 ผมจะเปิดไอ้นี่สัก100นะครับ แล้วถ้ายังไม่ออกนะครับ ผมก็จะโยกไปเปิด ลูฟี่นะครับ เพราะว่า ผมคิดว่าเนี่ย500เนี่ยโซนเนี้ยน่าจะใกล้ออกแล้วแหละ500 ประมาณ 500 600อ่ะพี่จะเริ่มได้ แอสตรอยแล้วนะครับ 500 600เดี๋ยวดูก่อน ถ้าได้ไอเซนก็โอเคนะ เพราะว่าไอเซนก็ยังเก่งอยู่นะครับ ไอเซนก็ยังเก่ง แต่จริงๆอย่างว่าอะไรอยากได้ลูฟี่มากกว่านะครับ อยากได้ลูฟี่มากกว่า ไอ้เหี้ยดาวตก โอ้โห เฮ้ย โอ้ยอาจจะเป็นโกโจก็ได้ เพราะผมยังไม่เคยได้โกโจ ผมยังไม่เคยได้โกโจ ถ้าดาวตก2รอบนี่จบข่าวเลย นี่ดาวตกรอบแรกก็เป็นโกโจละมั้ง เพราะว่าผมยังไม่เคยได้โกโจเลย เปิดมาตั้งเยอะแล้ว โกโจตัวแรกขอ2ตัวเลยได้ไหมอาจจะได้ทำตัวฟิวชั่น ชิบหายโกโจยังไม่เคยได้ ไอเซนไปแล้วครับ stack หายหมดเลย งั้นเปิดยาว <laughs> stack หายไอเซนโกโจผมยังไม่เคยได้ก็ มาอีกตัวไหม ดาวตก อุ้ยไม่เคยได้โกโจเลยนะ โอ้เอ้ย stack อุตส่าห์เก็บไว้ให้ลูฟี่ ไปแล้ว จะได้เห็นลูฟี่ไหมเนี่ย โกโจผมยังไม่เคยได้เลย ดาวตกอีกรอบนึง เฮ้ยโกโจมันออกยากจังวะ โอ้โห โกโจต้องใช้2ตัวตัวแรกยังไม่โผล่ 2 120 120ไอเซน2ตัวโกโจไม่โผล่มาแล้วแหละ กลิ่นมาแล้วมาแล้วจริงเห็นไหมมาแล้ว100กว่ามันต้องโผล่แล้ว มันไม่ถึงมันไม่ควรถึง100นะ ตัวแรกมาแล้วแหละ ตามนัด120มาตามนัดได้เอ๊ะ นี่ตัวแรกมาแล้ว ต้องการ2ตัว เหลือ150ขออีกตัวหนึ่งจบ จริงๆต้องการเท่าไหร่วะ โอ้โหมันต้องใช้เยอะนี่ว่า2ตัวทำหนึ่งเอ้ยไม่ตัวหนึ่ง2ตัวทำหนึ่งถ้าจะทำขั้น V ก็ต้องใช้2 4 6ต้องใช้6ตัวเลยเหรอโอ้โห เอาละเอาละมาอีกหนึ่งได้แล้วได้แล้วได้ตัวฟิวชั่นแล้ว มาแล้วตัวฟิวชั่นกระโดดมา จัดชาขออีกตัวหนึ่งได้ไหม <coughs> ออก2รอบ ขออีกตัวหนึ่ง ไม่ต้องไปไกล มาเรื่อยๆดาวตกอ่ะรัวๆหน่อยรัวๆหน่อยตกตกไม่ตก <coughs> ไปต่อ ไปอีก เปรี้ยงมาให้ โอ้โหดาวตกลงมาหน่อย ยังต้องใช้ เงียบเหงา250เหลืออยู่90แล้วไปไวแท้ ดาวตกมา ต้องการ6ตัว ตก โอ้โหท้องฟ้าแจ่มใส ไม่มีอะไรเลยครับใสเจ้า เกลือสัตว์ ไปต่ออีกรอบนึง ต่ออีกตัวนึง ตกไหมตกตกตกดาวตกเห็นแวบๆอยู่ ใช่ดาวตกมา ขายกี่ตัววะ ขายกี่ตัว ไอเซนเลยก็ได้ให้จบๆไป ถ้ามึงจะมาไวอ่ะ ไอเซนอ่ะมาเถอะให้มันจบๆไป ใครมา ใครมา เฮียไอเซนมาจริง จบ ไอเซนมาไวมาก ทำไมไอเซนออกไวจังวะ ตก ไหม ไม่ตกไม่มี โอ้ เงียบ เงียบเลย แต้มเขาให้ เฮ้ยใช่ไหมใช่ดาวตกไหม ไม่ใช่ โอ้โหมาเส้นเดียว มาดวงเดียวเป๊ะเขาให้ ไตครับรอบนี้เหลือเท่าไหร่ โอ้โคโจยตัวหนึ่งส่งท้าย เหลือ10เนี่ย100เนี่ยมาแล้ว120ยังไงก็ดาวตก มา ตก120ไม่มีเหี้ยอะไรเลยโอเคจบข่าว <coughs> โกโจแม่งออกยากกว่าไอ้ นี่ ไอเซนอีก ตอนนี้ก็ ต่อมาก็ ผมเหลืออะไรนะด่านล่าสุดอยู่ไหนเนี่ยด่านล่าสุดอยู่นี่ โอเคด่านล่าสุด กอตลี่มาแน่นอนกดดอกเนี้ยกอตลี่มาเชื่อไหมเป๊ะเขาให้ อ้าวเอ้ยมาบอกแล้วมาเห็นว่า120 stack กอตลี่มา เตะเขาให้ เตะถูกตู้มา เต็มข้อล่อเต็มแข้ง เป้งมาแล้วโอเค ได้ เปิดทิ้งไหม ดาวตกมา เฮ้ยดาวตกมาอีกรอบนึง อย่านะขอเล่นขอเล่น ขอเล่น stack ศูนย์อย่างเงี้ยกูขอเล่นเลย เล่นเล่นมา เล่นเล่น เต็มข้อ โอ้โหเหี้ยเอ้ยกูเก่งอยู่ตั้งนานไอ้สัตว์ แม่ง ปล่อยให้เก่งตั้งนาน มึงก็จะมาไวยังวะ ปฏิโกโจแล้วไม่มานะ ไป เล่นโกคุกูติดดอยแล้ว ไม่มาสักที โอ้จบไม่มีดาวตกเลย เงียบ เป๊ะ ไม่มีอะไรเลย มา คราวนี้แหละไฮไลท์แล้วแหละไฮไลท์แล้วแหละ ลูฟี่ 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 นะโอ้โห และโดฟากอตลี่ก็ยังไม่ได้
Fuck me.
49 กระป๋อง
So foggy, but I've never
และ stack 140 ยังไม่คูณเลย
really think anyone I'm not really
เดี๋ยวขอเปิดนี่แก้เขินหน่อย
to be my own worst
เฮ้ยมีลูฟี่ตรงนี้ด้วยเนี่ย
risk if you don't try at anything. So I'ma just keep
เฮ้ยเอาไปสัก
see you in the next life.
16แล้วกัน
I don't think that my head's
ป๊าบแก้เขินปึ้งเขาให้
X-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate.
โอ้ฟ้าใสเลยครับ
Alive and
โล่ง
I could walk, see, hear, I should celebrate.
ไม่มีอะไรเลย
Maybe elevate.
อ่ะโดฟ้ามา โดฟ้ามีกากนะ โอเค คราวนี้ก็อัดไปเลย ไม่มีอะไรจะเสีย ขอ9เลย
In a hard place,
ได้สวย
work hard or live at my pace. You're only young once,
ตัดขี้ออกไป
great, but I
แล้วกด22รอบดาวตกมา
is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no
ไม่มีอะไรเลยครับฟ้าใส
and on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay.
ต้องทำบุญวัดไหนเนี่ยจะได้ลูฟี่เนี่ย
How to get there?
โอ้โห
I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to
เนี่ย 20
try to do what you love when it's said and done.
จัดเข้าไป 20จัดเข้าไป20มา2220ไม่กดแม่งแล้ว
Every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
โอ้โห ฟ้าใส
Are some better days.
เกลือสัตว์ จบไหมรอบนี้จบไหมดาวตกไหม โอ้โหไม่ตกโอ้โหไม่ตกจบเลย โอ้ ไม่มาเลยได้ไอเซน2ตัวแต่ไอ้นี่ไม่มาลูฟี่อ่ะ มี2ตัวโอ้โหทำได้แค่ตัวเดียว ดูดิ ทำได้แค่ตัวเดียวโกโจแล้วก็ไม่มีสกรีน ไม่มี อ๋อ เหนื่อยก็ผลประกอบการก็ ถือว่าดีไหมอ่ะก็ดีแหละมั้งก็ดีแหละ ก็ดีก็ได้ไอเซนมา2ตัวแต่ลูฟี่อ่ะยังอยากได้ลูฟี่อ่ะ ลูฟี่อยากได้ลูฟี่ครับวัยรุ่นก็ขอให้น้องๆมีความสุขโชคดีกับการเปิดแคปซูลนะครับก็อย่าให้เกลือเท่าพี่นะขอให้ได้ตัวกันตามที่น้องต้องการนะครับแต่ยังไงผมก็อยากได้ลูฟี่อ่ะลูฟี่เกียร์5อยากเห็น stack เขาอ่ะ เนี่ยโอ้ยและตัว godly ก็ไม่นะครับตัวฟิวชั่นก็ไม่ได้ผมทำสกรีนรอ <laughs> ผมทำไอ้นี่รอแล้วนะ ผมทำตัวนี้รอแล้วเนี่ยพีเรนเนี่ยทำรอแล้วแต่ ตัวไม่มาก็หวังว่าน้องๆจะมีความสุขกับคลิปนี้นะครับก็ยังไงก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้ description นะครับ เดี๋ยวผมมาทำคลิปให้ดูนะยังไงก็ขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย
ทูตสวรรค์จะมาเพราะลูกสองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรแม้สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา จะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตายฉันจะอยู่ และจะซ่อนซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้ กระซิบข้างใน คนรู้